โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอยู่กับผมช่อง Joy Dtaek เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ เริ่มต้นซีซั่นสาม อย่างแรกที่เราควรจะไปทำก็คือการตัดไม้นะครับ ได้เวลาตัดต้นไม้ โอเค อย่างแรกที่เราจะ craft ก็คือไม้กันนะครับทุกคน craft มาให้เยอะๆเลย stick ด้วยหนึ่งโต๊ะ craft หนึ่งโอเค แล้วก็อย่างต่อมาก็คือขวานกับ pickaxe ที่เราจะ craft กดย่องแล้วก็ปึ๊บตัดรวดเดียว อ่า ภารกิจในวันนี้ของเราก็คือการผ่านคืนแรกให้ได้ด้วยการนอนหลับนะครับทุกคน นี่ตาม step เจอหมู่บ้านแล้วครับทุกคน ไปหมู่บ้านกันดีกว่า โอเค อย่างต่อมาที่เราควรจะทำก็คือการไปหาของจากชาวบ้าน ก็เจอเตียง เอาเตียงมาอันหนึ่งเลย มาทุกคนเพื่อแหล่งอาหารที่ดีเรามาทำขนมปังกันดีกว่า โอเค ได้ขนมปังมาประมาณสอง stack กับอีกสิบหกก้อนนะครับทุกคน ตอนนี้ดูเหมือนจะมืดแล้วเราก็ต้องทำการไปนอนก่อน โอเคสำหรับภารกิจใน อี พี แรกของเราก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็คือการนอนหลับนั่นเอง นี้เป็นแม่น้ำเราก็ลงไปตามสายน้ำนะครับทุกคน ค่อยๆลงเดี๋ยวเจ็บ โอเค เรามาขุดเหล็กกันดีกว่าทุกคน นี่แหละเศรษฐีแร่เหล็กตัวจริง โอเค ตอนนี้เราก็รอให้มันเผาเสร็จนะครับทุกคน โอเค วันที่หนึ่งก็กำลังจะจบลงเรามานอนกันดีกว่า นี่ทุกคนได้ชุดเกราะเต็มตัวแล้วก็สำหรับ อี พี นี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ